สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สนามบินเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ มาอัปเดตสนามบินกันค่ะ ไม่ได้มาตั้งนานแล้วเนาะ ไม่ได้ขึ้น flight นานมากตั้งแต่มีโควิดนะคะ ก็คือ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า เขามี security ที่แน่นหนานะคะ แป๊บนึงนะคะ ก็จะมีการแจ้งอย่างแน่นหนานะคะ แล้วก็ ให้เราสวมหน้ากากนะคะ คนก็เริ่มคึกคักนะคะ แล้วก็ flight เนี่ยสายการบินก็เปิด ปกติเนี่ยก็จะ แทบไม่มี flight ไหนยกเลิกนะคะ แต่ก็ยังมีบาง flight ที่ยกเลิก เพราะฉะนั้นก่อนเราเดินทางเนี่ยให้ตรวจสอบ สถานะเครื่องบินสถานะ flight อีกทีนึงนะคะ อย่าง flight status นะคะว่า มัน delay ไหม มันยกเลิกไหม เพราะอย่างที่บอกค่ะ ยังมีบาง flight ที่ยกเลิกเหมือนกันนะคะ เอาบรรยากาศมาให้ดูกันค่ะ มาชั้นบนตอนจะเข้าประตูไปที่นั่งรอ flight ขึ้นนะคะ ร้านรวงเนี่ยก็ เปิดอยู่เยอะนะคะ บางส่วนก็ยังคงปิดอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าจะมาหาอะไรทานที่สนามบินก่อนขึ้นเครื่องเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ยังมี แล้วก็ ถ้าจะมาซื้อของ ฝากของที่ระลึกกลับบ้านที่สนามบินก็ยังคงมีค่ะ ตรงนี้ก็มีตรวจอีกหนึ่งจุดนะคะ ก่อนที่ จะเข้าไปที่เกตนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีเป็นภัตตาคารการบินไทยนะคะ นี้นะคะ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย ในส่วนที่นั่งรอก่อนที่เราจะไปขึ้นเครื่องนะคะ ก็ยังมีร้านกาแฟนะคะ ร้านหนังสือนะคะ ถ้าเราซื้อข้างนอกไม่ทันเนี่ย ด้านในก็ยังมีค่ะ
HD344 bound for ดอนเมือง Gate needed in zone 3 are now invited board through gate number 6
วันนี้วันศุกร์นะคะ ก็มีผู้โดยสารเยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้ flight ขาออกกลับกรุงเทพนะคะ ก็คึกคักนะคะ ดีค่ะ